นะมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้เราทำอะไรกัน
มาเอาหน่อไม้ครับ
เอาหน่อไม้ของ สวนแม่จามรีใช่ไหม
ครับ
ไปให้ทีมงานคำผุนร่วมมิตร กิน มันไม่มีคนมาเอามันเลยยาว อุ้ยมีมดแดงซ้ำ เนี่ยใส่ถุงใส่สอบ ได้หลายหน่อแล้ว
หลายหน่อ
นั่นนะทั้งหลังทั้งหลังอยู่ตรงนี้ ก็ได้แกงผุนแล้ว มีมดแดงนี่ มีหลายกออยู่เด้ ด้านนี้ก็มีนะ นี่ได้แล้ว นี่หน่อมันยาวอ่ะ ไม่ได้มาหลายวันแล้ว มันก็เลยยาวอุ้ย ไม่ได้มานานนาน ยาวหมดเลย นี่ หลายหน่อแล้ว